มือถือธรรมดาแบบนี้ครับ วันนี้จะเปลี่ยนมาเป็นไมค์ลอยครับ ใช้กับลำโพงบลูทูธอย่างนี้นะครับ วิธีการทำยังไง เดี๋ยวไปดูกันครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Yippy Yippy Channel นะครับ ช่องนี้เกี่ยวกับช่องเนื้อหาสาระ เทคโนโลยีภายในบ้านและก็งาน DIY นะครับ คนที่เพิ่งเปิดมาเจอวิดีโอนี้ครั้งแรกอย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้นะครับ เพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนวิดีโอเมื่อยิปปี้ ทำวิดีโอออกมานะครับ วันนี้นะครับเราจะมาทำเจ้าโทรศัพท์ตัวนี้นะครับ ให้กลายเป็นไมค์นะฮะเป็นไมโครโฟน เป็นไมค์ลอยนะครับ เพื่อใช้กับ ลำโพงที่เป็นลำโพงบลูทูธแบบนี้นะครับ นะหรือไม่ก็แบบนี้นะฮะที่เป็นลำโพงบลูทูธนะครับ นี่แบบไหนก็ได้เลยนะครับ แบบนี้ก็ได้แบบนี้ก็ได้นะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการกันนะครับว่าทำยังไง ตอนแรกเราจะใช้กับลำโพงตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับ โอเค เปิดมาดูเลยนะครับ มาในส่วนของโทรศัพท์กันก่อนนะครับ ตอนแรกนะครับ เพื่อนๆจะต้องไปโหลดแอปก่อนนะครับตามยิปปี้มาเลยครับ มาที่ Play Store เลยนะครับ ดูกันชัดๆเลย แล้วก็ไปค้นหานะครับ คำว่าแอปนี้นะครับ microphone นะครับ ตัวนี้นะครับ นี่นะ microphone นะครับ มันก็จะขึ้นมาเยอะเลยนะ มีหลายแอปเลยนะครับ ให้เพื่อนๆเลือกตัวนี้นะครับ ตัวนี้นะ เห็นหรือเปล่า ตัวนี้นะครับ เลือกเลยนะครับปึ๊บ แอปนี้นะครับ กดติดตั้งเลยนะครับ กดยอมรับ ชึบเอาละครับ เดี๋ยวรอโหลดแป๊บหนึ่ง เอาละครับได้แล้ว กดเปิดเลยนะครับ เขาก็จะมีรายละเอียดขึ้นมาให้นะครับ ตอนนี้ก็ อ่านคร่าวๆใครอยากอ่านก็อ่านนะครับนะ ก็อ่านคร่าวๆปุ๊บ นะครับ ก็กดแบ็กออกไปนะครับก็จะเห็นภาพ ตัวแอปเป็นอย่างนี้ครับ ง่ายๆนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการใช้นะครับ เราก็เอาเจ้าลำโพงมานะครับนะ แล้วก็เปิดเครื่อง เปิดลำโพงแล้วนะครับ
Bluetooth mode.
โอเคบลูทูธหมดแล้วนะทีนี้นะครับ เราต้องแบ็กกลับไปก่อน แล้วก็เราต้องเชื่อมต่อโทรศัพท์กับ ลำโพงตัวนี้ก่อนนะครับ ก็มาเชื่อมต่อบลูทูธธรรมดาครับ นะเปิดบลูทูธธรรมดานั่นแหละนะปึ๊บ ทีนี้ เราจะต้องมาค้นหาตัวนี้ก่อนนะลำโพงนะครับเพราะว่าตอนนี้มันยังไม่ได้อยู่ใน list นะครับค้นหาดูนะ เจอแล้วนะครับตัวนี้คือ THS10U นะครับนี่คือตัวนี้นะ กดเชื่อมต่อเลยครับ โอเคเห็นไหมเชื่อมต่อแล้วนะครับ โอเคตอนนี้โทรศัพท์ของเรากับลำโพงบลูทูธตัวนี้ก็เชื่อมต่อกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้ มาที่แอปของเราเลยครับไมโครโฟนตะกี้ ปึ๊บ ทีนี้เดี๋ยวเปิดแอปเลยนะครับกดไปที่สัญลักษณ์ไมโครโฟนตรงนี้ โอเคพร้อมใช้งานแล้วครับ ได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินไหมได้ยินไหม
ฮัลโหลฮัลโหล
ฮัลโหลฮัลโหล
อันนี้มันจะอยู่ใกล้มันจะดีเลย์หน่อยนะครับเสียงมันจะตีกันหน่อยเพราะมันอยู่ใกล้ๆกัน
อันนี้มันจะอยู่ใกล้มันจะ delay หน่อยนะครับเสียงมันจะตีกันหน่อยเพราะมัน
ฮัลโหล
ฮัลโหล
ได้ยินไหม
ได้ยินไหม
เพื่อนๆได้ยินไหมครับเนี่ย
เพื่อนได้ยินไหมครับเนี่ย
ตัวนี้คือแปลงสภาพเหมือนกับเป็นไมค์นะครับ1 2 3 4 5 test
1 2 3 4 5 test
เห็นไหมครับ
เห็นไหมครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ ได้ยินไหมครับ ฮัลโหลฮัลโหล test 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 ฮัลโหล test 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 นี่อยู่ห่างไปประมาณสัก 4-5 เมตรได้นะครับ เดินมาอยู่หลังบ้าน
เดี๋ยวปิดเครื่องก่อน ครับเพื่อนๆครับ เป็นไงบ้างฮะวิธีการง่ายๆนะครับก็ ใครอยากทำก็ลองเอาไปทำดูนะครับนะ ก็ลองไปเล่นกันดูนะครับนะเป็นแอปที่หาได้ฟรีๆนะครับ ใครชอบวิดีโอสไตล์นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Yippy Yippy Channel ด้วยนะครับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งและกดทั้งหมดไว้นะครับยิปปี้ทำวิดีโอออกมาก็จะได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครเลยนะครับโอเควันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับ